ต๊ะ บอยสเก๊าท์โชว์ภาพอัลตราซาวด์โฉมหน้าลูกสาวชัดๆ แถมชูนิ้วให้ด้วย หลังจากที่นักร้องรุ่นใหญ่อย่างวินรวีใหญ่เสมอ หรือที่รู้จักกันในชื่อต๊ะ บอยสเก๊าท์ นักร้องรุ่นใหญ่ยุค 90 ประกาศข่าวดีเป็นพ่อคนแล้ว หลังจากคบหาดูใจกับภรรยานานกว่า 10 ปี โดยเจ้าตัวก็เผยว่าเป็นของขวัญล้ำค่าและดีที่สุดในชีวิต ทางด้านอินสตาแกรมของหนุ่มต๊ะก็ทยอยโพสต์ภาพล่าสุด รูปน่ารักและคู่ภรรยาลูกน้อยในครรภ์พร้อมทั้งภาพอัลตราซาวด์ ล่าสุดได้โพสต์ภาพอัลตราซาวด์ลูกน้อยที่เห็นใบหน้าชัดเจนทั้งตา หู จมูก ปาก แถมยังแอบเห็นชูนิ้วขึ้นมาจนพี่ๆ สายเสี่ยงทายต้องออกว่าแอบซื้อหวยกันตามๆเลย โดยหนุ่มจ๊ะระบุข้อความว่า 36 วีคนี้ เป็นวันที่เริ่มต้นคุณมาอาหมอภูมิพรบอกว่าวันนี้อาจจะได้เห็นหน้าน้องลำบากนิดนึง เพราะว่าน้องอาจจะกลับหัวแล้วและเห็นยากกว่าเดิมค่ะ พ่อกับแม่ก็ทำใจละ เพราะที่ผ่านมาคุณลูกก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือกันสักเท่าไหร่ แต่ที่ไหนได้ล่ะคะวันนี้ลูกสาวมาเต็มกำโชว์พลังให้คุณอาหมอและคุณพ่อคุณแม่ดู คุณอาหมอเลยต้องบอกว่าสุขภาพแข็งแรงมาก น้ำหนักอาจจะน้อยกว่าเกณฑ์นิดหน่อยแต่ไม่เป็นอะไร รอยหยักสมองก็เห็นชัดเจน หัวใจดี ตาสมองชัดมาก ออกซิเจนดี ทุกอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ วันนี้ลืมตาอ้าปากได้ปกติ แถมมีท่า Give me five ให้กับพ่อด้วย อีกไม่นานเชื่อว่าจะได้ออกมาลืมตาดูโลกให้เป็นกำลังใจของครอบครัว และก็เป็นกำลังใจให้แฟนๆคลับได้ติดตามกันตลอดค่ะ